ครับผมแล้วในหน้านี้นะครับก็เป็นเรื่องแบบรูปนะครับแบบรูปนั้นไม่ใช่มีแต่การเพิ่มของตัวเลขอย่างเดียวนะครับอาจจะมีการเพิ่มของที่เป็นลักษณะของรูปภาพหรือสัญลักษณ์ก็ได้นะครับอย่างในข้อนี้ นะครับเขาก็จะให้รูปภาพมานะครับเป็นต้นแบบนะสี่รูปนะครับเราก็สังเกตดูสี่รูปนะครับถ้านักเรียนเจอแบบนี้นะครับนะครับนักเรียนก็จะต้อง ทำการนับก่อนนะครับทำการนับในแต่ละรูปก่อน อย่างรูปที่หนึ่งเนี่ยนะครับอ่าขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะสมมุติว่าเรานับเนี่ยนะครับอ่ารูปกล่องสีชมพูเนี่ยนะครับ อ่านับรูปสีชมพูเนี่ยนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็เขียนไว้นะครับอันนี้ได้ห้าเห็นไหมครับอ่ารูปที่หนึ่งได้ห้ารูปที่สองเราก็ทำการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยได้แปดนะครับ อ่าเนี่ยเราก็นับรูปที่สามก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยได้สิบเอ็ดนะครับ นะครับจริงๆเรานับถึงรูปนี้เราก็พอจะสังเกตออกแล้ว <coughs> ขอโทษนะครับเราก็พอสังเกตออกแล้วหรือเราจะนับต่อยก็ได้เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่รูปนี้สิบสี่ นะครับเราก็สังเกตนะขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึงเราก็สังเกตดูเห็นไหมห้าบวกสามเนี่ยนะครับอ่าห้าตรงนี้บวกสามได้แปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบเอ็ดบวกสามก็เป็นสิบสี่เพราะฉะนั้น อ่ามันมีการเพิ่มโดยการบวกสามนะครับมันก็จะเกี่ยวกับอ่าสูตรคูณแม่สามนะมันจะเกี่ยวกับสูตรคูณแม่สามเช่นรูปที่หนึ่งเนี่ยนะครับ รูปที่หนึ่งเนี่ยนะครับห้าเนี่ยนะครับเกิดจากการที่เราเอา หนึ่งคูณสามนะหนึ่งก็คือรูปที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่าคูณสามเพราะมันเกี่ยวกับสูตรคูณแม่สามแล้วบวกสองมันก็จะเท่ากับห้า เห็นไหมครับหนึ่งคูณสามบวกสองเท่ากับห้า เห็นไหมครับรูปที่สองก็ อ่าวงเล็บสองคูณสามบวกสอง สองคูณสามก็ได้หกบวกสองก็กลายเป็นแปดเห็นไหมครับนี่เราสังเกตดูเนี่ยเห็นไหมรูปที่สามก็ สามคูณสามใช่ไหมครับอ่า บวกสอง สามคูณสามได้เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดเนี่ยเราทำสักสามรูปเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอ่าเราได้วิธีคิดแบบรูปนี้ออกมาเห็นไหมครับเราได้วิธีคิดแบบรูปนี้ออกมาวิธีคิดของแบบรูปนี้ก็คือคูณสามแล้วบวกด้วยสองเห็นไหมครับคูณสามแล้วบวกด้วยสองเพราะนั้น อ่าโจทย์บอกต้องการรูปที่สิบ ไหมครับรูปที่สิบก็ต้องเกิดจากอะไรครับเราก็ต้องจับ อ่าสิบอ่าคูณสามนะครับอ่าแล้วบวกด้วยสองนั่นเองก็จะได้เท่ากับ สิบคูณสามได้สามสิบบวกสองก็เป็น สามสิบสองเพราะนั้นอ่าข้อนี้ก็จะตอบ อ่าสามสิบสองรูปนะครับเราต้องเขียนระยะห่างให้เห็นก่อนเขียนระยะห่างเพื่อให้เห็นว่าเราต้องใช้สูตรคูณแม่อะไรนะครับใช้สูตรคูณแม่อะไรไปในการหาหัวครูก็ขยับซ้ายขวานิดนึงกลัวศีรษะกลัวหัวจะไปบังนะครับกลัวหัวจะไปบังนะอ่านี่นะครับเราก็จะเห็นระยะห่างมันคือบวกสามก็เกี่ยวกับสูตรคูณแม่สามนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปครับ ต่อมานะครับข้อที่สองนะครับนักเรียนก็ก่อนอื่นต้องนับก่อนนะครับนับแล้วเขียนเลขเอาไว้ก่อนนะครับว่าอ่าสิ่งที่เรานับได้ในแต่ละรูปนี้มีเท่าไหร่นะครับอย่างข้อสองเนี่ยรูปที่หนึ่งเนี่ยนะครับมีสองใช่ไหมครับอ่ารูปที่สองเนี่ยมีห้านะครับเรานับด้วยสายตาดูนะครับหรือว่าติ๊กลงไปก็ได้นะครับมีห้ารูปที่สามเนี่ยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดนะครับ อ่าแล้วก็รูปที่สี่ก็สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดมีสิบเอ็ดนะครับนี่ นะครับเราก็สังเกตดูนะครับระยะห่างของแต่ละรูปที่เรานับนะครับก็จะเป็นอ่าสองไปห้าก็คือบวกสามเห็นไหมครับ ห้าไปแปดก็บวกสามเห็นไหมครับ แปดไปสิบเอ็ดก็บวกสามคล้ายๆข้อเมื่อสักครู่เลยนะครับคล้ายๆข้อเมื่อสักครู่เลยบวกสามก็เกี่ยวกับสูตรคูณแม่สามเห็นไหมครับเกี่ยวกับสูตรคูณแม่สามเพราะนั้นรูปที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้ว่าหนึ่งคูณสามนะครับหนึ่งคูณสามครูเขียนเลยจอไปนิดนึงขอลบนิดนึงนะครับรูปที่หนึ่งก็จะเป็น หนึ่งคูณสามนะครับปกติหนึ่งคูณสามเนี่ยได้สามแต่ว่ารูปที่หนึ่งเรามีสองแสดงว่าต้องลบไปหนึ่งเห็นไหมครับ หนึ่งคูณสามลบหนึ่งก็จะได้สองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรูปที่สองก็จะทำแบบเดียวกันก็จะเป็นสองคูณสามลบหนึ่งเห็นไหมครับสองคูณสามได้หกลบหนึ่งก็เหลือห้าเห็นไหมครับ รูปที่สามก็เป็น สามคูณสามเนี่ยจริงๆเราสังเกตรูปที่สามเราก็รู้แล้วลบหนึ่งก็ได้เท่ากับ แปด สามคูณสามได้เก้าลบหนึ่งก็แปดเนี่ยเราได้สักสามรูปเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นแพทเทิร์นละเป็นแบบเดียวกันละเห็นไหมครับอ่าเราได้รูปสักสามรูปเนี่ยเราก็สามารถหารูปที่โจทย์ต้องการได้แล้วข้อนี้โจทย์ต้องการรูปที่สิบสามใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น สิบสามคูณสามใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ลบหนึ่งเห็นไหมครับรูปที่สิบสามนะ อ่ามาจากการคูณสามแล้วก็ลบหนึ่งเห็นไหมครับก็สิบสามคูณสามได้สามสิบเก้าลบหนึ่งก็เหลือ สามสิบแปดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบสามสิบแปดนะเลยก็ตอบ สามสิบแปดรูปนะครับก็เสร็จในข้อที่สองอ่ะข้อที่สองก็เรียบร้อยครับ มาถึงข้อที่สามนะครับทีนี้ครูก็จะไปไวขึ้นนิดนึงนะครับอ่าข้อที่สามเนี่ยมาถึงปุ๊บเราก็รู้เลยใช่ไหม นี่สี่นะครับหก แปดอ่าอันนี้ก็ได้สิบสองโอ้อันนี้ง่ายมากครับเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นทีละสองเห็นไหมครับอ่าสี่ อันนี้ก็อ่าบวกสองบวกสองเห็นไหมครับบวกสองเพิ่มขึ้นทีละสองก็เกี่ยวกับสูตรคูณแม่สองใช่ไหมตรงนี้ก็ หนึ่งคูณสองใช่ไหมครับปกติหนึ่งคูณสองได้สองใช่ไหมก็บวกสองเท่ากับสี่ อันนี้ก็อ่าสองคูณสองบวกสองก็ได้เป็นหกใช่ไหมครับอันนี้ก็ อ่าสาม คูณสอง อ่าสามสองหกบวกสองก็กลายเป็นแปดเนี่ยครับเราทำสักสามรูปเราก็รู้แล้วเพราะนั้นโจทย์ถามรูปที่ยี่สิบรูปที่ยี่สิบก็จะต้องเป็นอะไรครับ อ่ายี่สิบคูณสอง บวกสองก็ได้ยี่สิบคูณสองได้สี่สิบบวกสองก็เป็นสี่สิบสอง นะครับข้อนี้เราก็ตอบ อ่าสี่สิบสองอาจจะเขียนเลอะเทอะไปนิดนึงนะครับอาจจะเขียนเลอะเทอะไปนิดนึงอ่ะก็ตอบสี่สิบสองนะครับข้อที่สามตอบสี่สิบสองครับ อ่ะมาข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นี้ต้องใช้การสังเกตนิดนึงนะครับ นะครับตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยด้านตรงนี้คือหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยด้านนี้คือหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูทำสีปากกาสีแดงนิดนึง นะครับเนี่ยนะ ด้านตรงนี้คือหนึ่งใช่ไหมครับส่วนด้านนี้หนึ่ง สอง สามมันจะกลายเป็น อ่าหนึ่งคูณสามใช่ไหมครับหนึ่งคูณสามเนี่ยได้สามแล้วบวกแล้วบวกกลมๆตรงนี้อีกหนึ่งนะครับก็จะได้เท่ากับสี่เห็นไหมครับอ่าเช่นเดียวกันด้านตรงนี้ นะครับรูปที่สองด้านตรงนี้สองเห็นไหมครับอ่าที่ครูเขียนได้สองเสร็จแล้วเราก็นับด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะเกิดจาก อ่าสองคูณสี่เห็นไหมครับ บวกหนึ่งนะครับบวกก้อนนี้อีกหนึ่งเห็นไหมครับก็จะได้ เก้าเห็นไหมครับได้เก้าเพราะนั้นรูปนี้นักเรียนก็สังเกตนับดูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ด้านตรงนี้นะครับมันจะเท่ากับจำนวนรูปคือสามเห็นไหมครับก็จะเป็นสามส่วนด้านตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะได้เหมือนจำนวนรูปบวกไปสองเห็นไหมครับก็เป็นสามคูณห้า แล้วก็บวกก้อนตรงนี้อีกหนึ่งเห็นไหมครับก็สิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบหกนะครับเช่นเดียวกันรูปนี้ก็จะกลายเป็นสี่คูณนะครับหกเห็นไหมครับด้านนี้จะเป็นด้านเอาง่ายๆด้านกว้างจะได้สี่ด้านยาวจะได้หก สี่คูณหกแล้วก็บวกก้อนตรงนี้อีกหนึ่ง เห็นไหมครับก็จะเป็นยี่สิบห้านะครับเพราะนั้น ข้อนี้โจทย์ถามรูปที่เก้านะครับรูปที่เก้าก็แสดงว่าอ่าด้านกว้างเนี่ยคือเก้าใช่ไหมครับคูณมันจะต้องบวกด้านยาวมันจะบวกด้านกว้างไปสองก็จะเป็นเก้าคูณสิบเอ็ด นะครับแล้วก็บวกอ่าที่มันห้อยลงมาเนี่ยอีกหนึ่งนะครับอ่าก็เก้าคูณสิบเอ็ดก็ได้เก้าสิบเก้าบวกหนึ่งก็เป็น หนึ่งร้อยนะครับข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งร้อยเห็นไหมครับข้อสี่ตอบหนึ่งร้อยข้อนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับต้องสังเกตดีๆอ่ะเรียบร้อยข้อสี่ครับ อ่ามาถึงข้อที่ห้านะครับเราก็จะทำการนับ ก่อนเลยนะครับอ่านี้ได้ห้านะครับนี้ได้แปด อ่าสิบเอ็ดนี้นับได้สิบสี่ก็จะเป็นการบวกทีละสามนะครับทีละสาม นะครับรูปที่หนึ่งเนี่ยเกิดจากวิธีคิดก็คือ อ่ามันเกี่ยวกับการบวกสามเนี่ยใช่ไหมถ้าเราหาระยะห่างเนี่ยบวกสาม บวกสามบวกสามเนี่ยก็แสดงว่ารูปที่หนึ่งก็เกิดจากการ หนึ่งคูณสามใช่ไหมครับแล้วก็บวกด้วยสองก็เลยกลายเป็นห้า รูปที่สองก็สองคูณสามบวกสองก็กลายเป็นแปดรูปที่สามก็ สามคูณสามบวกสองก็กลายเป็นสิบเอ็ดนะครับเนี่ยเราทำสักสามรูปเราก็รู้คำตอบแล้วครับ นะโจทย์ถามรูปที่สิบเพราะนั้นก็จะกลายเป็นสิบคูณสามแล้วก็บวกสองก็จะได้เท่ากับ สามสิบสองนะครับข้อนี้คล้ายๆข้อหนึ่งที่เคยทำมาแล้วนะครับอ่าก็เลยไม่ยากนะครับก็ตอบสามสิบสองครับผม ครับเรามาดูในข้อที่หกนะครับข้อที่หกเนี่ยก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีแดงนิดนึงนะครับเราสังเกตตรงนี้นะครับจะมีอยู่ห้าใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับตรงนี้อีกหนึ่งจะเป็นห้าบวกหนึ่งใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยห้ารูปที่สองนะครับห้าตรงนี้ก็อีกสองเห็นไหมครับ ก็จะเป็นห้าบวกสองเห็นไหมครับ อ่านี่นะครับเช่นเดียวกันตรงนี้ห้าใช่ไหมครับ อ่านี้ ก็จะเป็นห้าบวกสามเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ห้าบวกหนึ่งได้หก ห้าบวกสองได้เจ็ดห้าบวกสามได้แปดนะครับ นะครับอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นห้าเหมือนเดิมครับ นี่ก็จะห้าบวกสี่เห็นไหมครับ ก็ได้เก้าเพราะนั้นรูปที่ยี่สิบนะครับเราก็สังเกตดูนะครับ รูปที่ยี่สิบเนี่ยนะครับก็จะต้องเกิดจากห้าบวกยี่สิบนะครับก็ได้ยี่สิบห้านะครับอันนี้ก็จะตอบยี่สิบห้า นะครับข้อนี้ก็ตอบยี่สิบห้าครับผม ครับผมเราก็มาดูในข้อที่เจ็ดนะครับข้อนี้ต้องสังเกตนิดนึงนะครับอย่างรูปที่หนึ่งเนี่ยได้หนึ่งแน่นอนนะครับ อ่าส่วนรูปที่สองเนี่ยเกิดจากตรงนี้อันนี้เป็นกลุ่มของสองเห็นไหมครับ แล้วก็ก้อนนี้อยู่ก้อนเดียวเป็นหนึ่งกลุ่มสองเนี่ยก็คือเกิดจากหนึ่งคูณสองเห็นไหมครับ แล้วก็บวกหนึ่งก้อนนี้อ่านะครับส่วนรูปนี้นะครับกลุ่มนี้หนึ่งกลุ่มนี้หนึ่งเป็นสองคูณสองเห็นไหมครับอันนี้ก็จะได้สองคูณสองแล้วก็บวกก้อนนี้อีกหนึ่งเห็นไหมครับ อ่าบวกก้อนนี้อีกหนึ่งส่วนรูปนี้นะครับเราก็จะเห็นว่านี่ หนึ่ง สองมีสามกลุ่มเห็นไหมครับเกิดจากสามคูณสองแล้วก็ บวกก้อนนี้ก้อนสุดท้ายบวกอีกหนึ่งเห็นไหมครับอ่าอันนี้จะได้ อ่าสามอันนี้ก็สอง สอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้าอันนี้ก็สาม สอง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับทีนี้ อ่าเราสังเกตตรงนี้นิดนึงครับ ตัวเลขตรงนี้ครับกับคำว่ารูปที่เนี่ย มันจะสัมพันธ์ด้วยการลดลงไปหนึ่งเห็นไหมครับรูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นรูปที่สองเนี่ยเป็นหนึ่งรูปที่สามเนี่ยเป็นสองรูปที่สี่เนี่ยเป็นสามเพราะนั้นข้อนี้โจทย์ถามรูปที่สิบห้ารูปที่สิบห้าก็จะต้องกลายเป็น สิบสี่นะครับคูณสอง แล้วค่อยบวกหนึ่งนะครับสิบสี่คูณสองก็ได้อ่ายี่สิบแปดนะครับสิบสี่คูณสองได้ยี่สิบแปดบวกหนึ่งก็กลายเป็น ยี่สิบเก้านะครับบวกหนึ่งก็กลายเป็นยี่สิบเก้าเพราะนั้นรูปตรงนี้ก็จะตอบ ยี่สิบเก้านะครับข้อเจ็ดก็จะตอบยี่สิบเก้าก็เรียบร้อยครับเจ็ดข้อเรียบร้อยผ่านนะครับ